บอกเลยนะ
ครับระวังรถกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านมานะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามการไลฟ์สดของเพจพีซทีวีนะคะแล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศอีกเช่นเคยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเวลา 16 นาฬิกานี้นะคะเราจะมีการชุมนุมของกลุ่ม สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนะคะโดยกลุ่มไทยไม่ทนนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณวีระสมความคิดนะคะและตอนนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะที่มี มวลชนบางส่วนนะคะมารอแล้วนะคะสำหรับการปราศัยในวันนี้ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะรวมถึงสื่อมวลชนต่างๆนะคะก็ได้ปักหลักรออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ และตอนนี้ทางแกนนำที่ล่วงหน้ามานะคะก็กำลังจะนำเวทีเคลื่อนมานะคะเพื่อปิดถนนทั้งสองเลนนะคะบนสะพานผ่านฟ้าลีลาศแห่งนี้ค่ะและจัดเวที
ส่วนท่านใดที่ไม่สบายนะครับ
การชุมนุมนะคะ
หรือว่าปวดหัวหรือยังไงนะครับ เรามีเต็นท์พยาบาลนะครับ
อย่างที่เห็นนะคะวันนี้ประชาชนก็มารอนะคะสำหรับ
แยกหนึ่งนะครับใกล้ๆกัน นะครับ เดินตรงไปนะครับด้านหน้าผมก็จะมีเต็นท์พยาบาลอยู่นะครับ
การจัดเวทีในวันนี้ค่ะ โดยตอนนี้ก็มีรถของเครือข่ายนักศึกษารามคำแหงนะคะที่ได้ออกมาปราศัยพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะรวมถึง
นะครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
เป็นการจัดขบวนค่ะ
ท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะครับ
ของการจะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะ
วันนี้ พวกเราในนามคณะไทยไม่ทน
และเช่นเคยค่ะก็มีการวัด
ญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับ
อุณหภูมิร่างกายนะคะและก็มีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
การบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับว่าวันนี้
ให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมกันนะคะ
ประชาชนคนไทย เราออกมาแสดงพลัง
โดยอย่างเช่นเคยค่ะมีหน้ากากนะคะ
เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แมสนะคะคนละชิ้นแล้วก็
จาก
ส่วนใหญ่นะคะผู้ชุมนุมก็จะพกเจลแอลกอฮอล์ส่วนตัวมานะคะเพื่อเป็นการป้องกัน
บัญชีประยุทธ์จันทร์โอชา
โรคระบาดโควิด -19 นี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นมวลชนมาเริ่มรอแล้วนะคะตามสองข้างทางต่างๆนะคะ และรถยนต์ที่สัญจรไปมาก็จะคอยโบกมือเป็นสัญลักษณ์ให้กับกลุ่มไทยไม่ทนนะคะ เป็นการ เรียกได้ว่าเป็นการชุมนุมของเราวันนี้คึกคักกันมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเดินทางมาร่วมในการชุมนุมวันนี้นะคะก็จุดเริ่มต้นที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะว่ามวลชนเขามารอกันและอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะเชิญมาเลยค่ะ เดี๋ยวฝากน้องไว้นะ น้องฝากไว้ก่อนนะฝากพี่ก้อยฝากไว้ก่อนนะเนี่ย นี่นะคะก็มีมวลชนนะคะมารอ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ แล้วก็มีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ โดยประชาชนทุกคนนะคะก็จะได้รับการพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ และส่วนมากนะคะก็จะมีผู้ชุมนุมเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยมาอยู่แล้วนะคะ รวมถึงถ้าท่านใดไม่มีเนี่ยทางคณะไทยไม่ทนของเราก็มีการแจกหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ จะพาไปเดินดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีมวลชนต่างๆ มารอตาม พุ่มไม้หลบแดดนะคะ เพื่อที่จะ มารอเวทีปราศัยในวันนี้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็เจอคุณเจ๋งดอกจิกนะคะ เป็นแกนนำที่ล่วงหน้ามานะคะ เดี๋ยวให้คุณเจ๋งดอกจิกบรรยายถึงบรรยากาศตอนนี้รวมถึงเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่กำลังจะเดินทางมาร่วมที่สะพานผ่านฟ้าแห่งนี้ด้วยค่ะ
อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยและไม่อยากจะให้พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศอีกต่อไปก็เรียนเชิญมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ด้วยกันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับวันนี้มีพี่น้องประชาชนกำลังเดินทางมาอย่างคลาคล่ำ4 โมงเย็นเราจะเปิดเวทีตอนนี้เนี่ยผมมาดูความพร้อมโดยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรียบร้อยทุกอย่างครบเสร็จหมดแล้วเวทีเสร็จห้องน้ำห้องท่า ไม่ต้องห่วงพี่น้องประชาชน เราไม่ไหวแล้วครับประชาชนคนไทยไม่ไหวจริงๆไม่ไหวเพราะว่าการบริหารงานของประเทศของประยุทธ์7 ปีมานี้เนี่ยสร้างความเสียหายอย่างยับเยินให้กับประเทศชาติถ้าท่านเห็นแก่อนาคตของประเทศถ้าท่านเห็นแก่อนาคตของประเทศชาติลูกหลานของเราว่าต่อไปเนี่ยประเทศชาติต้องล้มละลายประเทศชาติต้องเสียหายประเทศชาติจะไร้ค่าภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าท่านเห็นว่าประเทศชาติเนี่ยเป็นของคนไทยทุกคนไม่ใช่ของระบอบประยุทธ์ ประเทศไทยไม่ใช่ของประยุทธ์จันทร์โอชาประเทศไทยไม่ใช่ของญาติโกโหติกาหรือว่า ว่านเครือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะนึกจะบริหารประเทศอย่างไรนึกจะทำอย่างไร ให้กับประเทศชาติโดยไม่คำนึงถึงหลักเศรษฐกิจไม่คำนึงถึงสังคม บ้านเมืองเวลานี้อย่าว่าแต่บริหารประเทศเลยแค่บริหารโควิดเนี่ย แค่บริหารวัคซีนมันยังบริหารไม่ได้เลยและนับประสาอะไรกับ การบริหารเศรษฐกิจของประเทศล่ะครับ บ้านเมืองเวลานี้เนี่ยคนไม่กล้ามาลงทุนไม่ทำมาค้าขายไม่ได้ ประกอบอาชีพปกติไม่ได้และจะอยู่กันยังไง มันไม่ใช่อดธรรมดานะครับมันอดกันจนไม่มีข้าวจะกิน อดจนไม่มีตังค์จะใช้ไม่มีตังค์จะผ่อนรถผ่อนบ้านค่าเช่าบ้านไม่มี เงินไม่มีใช้ลูกหลานไปโรงเรียนยังไม่มีมันลำบากถึงขนาดว่าไม่รู้จะอยู่กันยังไงกินกันยังไงแล้ว ยังจะมีหน้ามาเปิดโรงรับจำนำอีก แล้วจะเอาชี้อะไรไปรับจำนำล่ะครับโทษทีขอโทษนะตะกวดครับ จะเอาอะไรไปรับจำนำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคนไทยถ้าเห็นว่า ถ้าท่านเห็นว่าประยุทธ์เนี่ย มันตัวปัญหาของประเทศชาติท่านต้องมาครับ ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันไล่ถ้าท่านอยู่บ้านเฉยๆทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวหมดประยุทธ์ไม่ไหวแล้ว ประยุทธ์ไม่ไหวทำให้จนกันทั้งประเทศแล้วคนนั้นก็จนคนนี้ก็จนคนนั้นจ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 นแต่ไม่ออกมาเนี่ยประยุทธ์มันก็อยู่ต่อเห็นไหมฮะเมื่อวานนี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลโอ้โหนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะอยู่เลยไม่สำนึก ไม่รู้สึก ว่าคนไทยเขาจะเป็นยังไง รวยแต่พวกมันนะครับ รวยแต่กลุ่มทุนที่สนับสนุน ถ้าคนไทยยังคิดว่าเป็นเช่นนี้ คนไทยยังรับได้กับเรื่องเหล่านี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากจะออกมาไล่ประยุทธ์กันแทบทุกคนน่ะ แต่บางคนติดกับปัญหาเศรษฐกิจเดินทางมาไม่ได้ลำบาก สุขภาพไม่ดี บางคนก็ไม่สะดวกในการเดินทางมาก็ว่ากันไป แต่ผมอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าถ้ามาแรงถ้ามีเรี่ยวมีแรงมาให้มาเถอะครับ ตอนนี้คนนี่แน่นมากเลยครับตอนนี้ผ่านฟ้าเนี่ยคนเยอะมากเลย มากันนะครับพี่น้องครับเชิญชวนแล้วครับเชิญชวนครับมาเลยครับมา
ค่ะแล้วเวทีปราศัยจะเริ่มประมาณกี่โมงคะ
4 โมง 4 โมงเวทีปราศัยจะเริ่ม4 โมงเย็นตอนนี้เวทีไปตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับรอพี่น้องแล้วเราจะปิดถนนแล้ว นะฮะ
ค่ะ
ก็เชิญเลยครับพี่น้องครับยังมีเวลามาทันครับแล้วเดี๋ยว6:30เราจะเคลื่อนไปทำเนียบไปหาประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลครับมันไม่อยู่กับช่างหัวมัน
ค่ะ
เราจะไปบอกกระยามก็ได้เอาละเดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะก็เป็นการสัมภาษณ์ของคุณเจ๋งดอกจิกนะคะเป็นแกนนำที่ลงพื้นที่มาก่อนนะคะและตอนนี้นะคะก็อย่างที่ทราบค่ะว่ามีมวลชนนะคะมารอการชุมนุมในวันนี้นะคะและก็เป็นการเว้นระยะห่างนะคะรวมถึงทุกๆท่านเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะและก็อย่างที่แจ้งค่ะว่าเรามีการป้องกันมาตรการ โควิด -19 นะคะ แต่ส่วนมากตอนนี้ประชาชนก็จะยืนรอสองข้อข้างทางนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเวทีกำลังจัดขบวนนะคะรวมถึงปิดถนนนะคะ จัดเวทีต่างๆนะคะเพื่อความพร้อมสำหรับการปราศัยในเย็นวันนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะในวันนี้นะคะเราจะมีการเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจในการ มาร่วมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ขอเชิญชวนที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะโดย วันนี้ค่ะเราจะเริ่มชุมนุมกันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เป็นบรรยากาศสดๆในตอนนี้นะคะที่พ่อแม่พี่น้องก็ได้เดินทางมาจับจองรอพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้เราได้ปิดถนนไป2เลนค่ะรวมถึง เวลา 16 นาฬิกานี่จะปิดถนนทั้งสะพานผ่านฟ้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศต่างๆนะคะ ก็จะเห็นมวลชนนะคะใส่เสื้อหลากสีนะคะรวมถึงมีเสื้อสีแดงรวมถึงเสื้อสีต่างๆนะคะ
เดินทางมาถึงแล้วทุกท่านนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กับไท ไม่ทน นะคะ วันนี้พวกเราจะตั้งเวทีตอน
และนี่ก็เป็นเวทีของน้องๆรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะคะที่
10 โมงเย็นนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเดินทางมาถึงแล้วนะคะสามารถหาที่พักหลบ
เชิญชวนปราศัยเชิญทุกคนนะคะมาร่วมกันกับเราในวันนี้ค่ะ
ลมร้อนก่อนได้นะคะ
โดยวันเสาร์นี้นะคะคนก็จะมารอกันอย่างคึกคักเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะส่วนมากก็จะรอเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนนะคะไปยังทำเนียบรัฐบาลกับกลุ่มแกนนำของพวกเราค่ะเดี๋ยวเราจะพาข้ามถนนไปดูตรงทางด้านของ อีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะ หลบร่มหลบแดดรอกันอยู่นะคะเพื่อที่จะรอเวลาที่แกนนำจะเรียกรวมพลคนออกมานะคะรวมถึงมีการปราศัยและเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะ นะคะเช่นเคยก็จะมี หน่วยปฐมพยาบาลภาคสนามนะคะไว้บริการมวลชนนะคะที่เดินทางมารวมถึงมีการแจกหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมจะเห็นได้ว่ามีการตระเตรียมในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ เป็นบรรยากาศหลากหลายตอนนี้ที่ประชาชนนะคะก็มารอหลบร่มนะคะเพื่อที่จะ ออกมาร่วมชุมนุมกับเวทีไทยไม่ทนนะคะในวันนี้ค่ะ ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะคะที่ได้เดินทางมาจำหน่ายของที่ระลึกกันนะคะรวมถึงเสื้อแสดงสัญลักษณ์การต่อสู้นะคะและก็ของใช้ต่างๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่คึกคักนะคะสำหรับตอนนี้มวลชนก็เริ่มมากันแล้วนะคะอย่างที่บอกค่ะเวทีจะเริ่มตอน 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะและท่านผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางเพจพีซทีวีของพวกเราค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับการชุมนุมครั้งนี้ของกลุ่มไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนะคะ นี่ก็จะมีสินค้าหลากหลายมากนะคะที่มาขาย รวมถึงมวลชนต่างๆก็กำลังนั่งรอนะคะรอการจัดขบวนของกลุ่มไทยไม่ทนนะคะ นี่นะคะก็จะมีการบริการหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นะคะที่หน่วยปฐมพยาบาลนะคะรวมถึงการแจกแอมโมเนียสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยนะคะก็สามารถที่จะมาขอบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ
พวกเราชาวไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย
ค่ะขณะที่เวทีใหญ่นะคะคุณเจ๋งดอกจิกก็กำลัง
เรานัดหมายกันที่จะโค่นล้มระบอบประยุทธ์จันทร์โอชา
จัดนะคะระเบียบของเวทีนะคะว่า
ให้สิ้นแผ่นดินไทย
ขบวนไหนจะเริ่มตรงไหนนะคะเป็นการจัดระเบียบมวลชนรวมถึงจัดระเบียบ
ดังนั้น ผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้อง ที่เดินทางมาแล้ว
รถโมบายที่จะใช้ในการเป็นเวที
ที่นั่งแขกอยู่ตามร่มไม้ชายคา
การปราศัยในวันนี้ค่ะ
อยากจะเรียนเชิญมาตรงนี้ครับพี่น้องครับ เพราะ6:30เราจะต้องเดินทางบุกทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้อง
ตอนนี้แกนนำก็กำลังเชิญชวนให้มวลชนนะคะเข้ามารอนะคะบริเวณสะพานผ่านฟ้านะคะเพื่อเตรียมตัวไป
แล้ววันนี้เรามีหลายกลุ่ม
บุกทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องทนกับระบอบประยุทธ์ไม่ได้พี่น้องมาตรงนี้เลยครับพี่น้องครับ เราจะไม่ให้เวลาอีกแล้ว เราให้เวลามา7 ปี ให้เวลามาเพียงพอ สำหรับ ประยุทธ์ได้สร้างความบันเทิงไว้ไปพอสมควร ดังนั้น วันนี้ เรานัดหมายกัน
ค่ะ
เป็นวันเสาร์
ตอนนี้บนเวทีนะคะคุณเจ๋งดอกจิกก็กำลัง
พี่น้องก็ ไม่ได้ทำงานทำการกันเพราะเป็นวันหยุด
ระดมคนให้เข้ามาเพื่อที่จะจัดระเบียบนะคะรวมถึงการปิดท้องถนนบริเวณสะพานผ่านฟ้าค่ะ
ก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ฝั่งนี้ สะดวกสบาย จะขี้จะเยี่ยวตามอัธยาศัย ไม่มีปัญหา ห้องน้ำห้องแอร์อย่างดี เราเนี่ย ติดต่อ ขอความอนุเคราะห์ห้องน้ำไว้10 รถโดนยึดไป8เหลือ2ก็ไม่น่ามีปัญหาพอจะขี้เยี่ยวกันไหวหรอก ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับได้เวลา ตอนนี้เราปิดช่องจราจรขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่อำนวยความสะดวกประสานงาน ไว้เป็นอย่างดี เราจะพยายามสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แกนนำของเรานะคะมานั่งพักกันอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพูดคุยกับคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์นะคะพี่วุฒิคะลองพูดถึงบรรยากาศเหตุการณ์วันนี้และเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมหน่อยค่ะ
เปิดไว้ช่องของจราจรให้พี่น้องได้ เดินทางไปมา แต่ถ้าว่า ถ้าหากแม้ว่า
อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่
พี่น้องมา
ดูไลฟ์สดอยู่ณเวลานี้
ไม่น้อยนะครับตอนนี้ แดดร่มลมตก
ขณะนี้ พวกผมอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
เมื่อแดดร่มลมตก ก็ถือว่าพี่น้อง
ในการนัดกันชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่2คือวันที่
พอจะนั่งกันได้ เรามีเจ้าหน้าที่การ
26 วันนี้
ที่คอยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องเป็นอย่างดี
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ที่
พี่น้องไม่ต้องห่วงครับ
อด
เรื่องความปลอดภัย
รนทนไม่ไหวกับการบริหารงานของคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
ชั้นนอกชั้นใน รอบๆบริเวณที่พี่น้องนั่งอยู่นี้
ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเข้ามาก็ปล้นอำนาจ
ไม่มีปัญหาครับ
หลังจากนั้นก็โกงเข้ามาอีกแล้วเข้ามาสู่อำนาจ
เจ้าหน้าที่การ ก็จะ
เข้ามาสู่อำนาจแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำดีทำเด่นทำอะไรมากมายที่จะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข กลับทำสร้างความเสียหายอุ้มนายทุน รวยกระจุกจนกระจายอยู่ณเวลานี้ ซึ่งปัญหาต่างๆ นี้พี่น้องประชาชนก็ย่อมรู้ย่อมเห็นเป็นที่ประจักษ์กันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ ดูท่าทางว่าพี่น้องประชาชนคงจะมากันเยอะแยะมากมาย มากกว่าวันที่ 24 ที่ผ่านมา ที่ตรงกับวันอภิวัต การเปลี่ยนแปลงการปกครองสยามในปี 2475 ซึ่งวันนี้พี่น้อง จะเห็นว่ามากันอุ่นหนาขวาข้างเริ่มทยอยกันมาเรื่อยเพราะเป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันพฤหัสที่เรานัดมานั้น สิ่งที่เราจะต้องยุติการชุมนุมก่อน เพราะมีคนจะสร้างสถานการณ์ ได้ข่าวว่ามาจากหน่วยงานของรัฐ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ วันนี้อาจจะมีคนมาฉีกหน้ากาก คนที่จัด สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะทำร้ายทำลายพี่น้องประชาชน วันนี้ก็เลยขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมากันให้มากๆ เพื่อสร้างพลังอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ผู้นำเผด็จการซ่อนรูปกันต่อไป ขอเชิญชวนกันมานะครับสะพานผ่านฟ้าลีลาศสู้ครับ
ค่ะ และก็เป็นบรรยากาศระหว่างรอการ เปิดเวทีนะคะของสะพานผ่านฟ้าแห่งนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะถ่ายทอด
ขณะนี้กำลังเริ่มที่จะ ปิด ถนนที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนี้นะ เดี๋ยวก็ได้ ขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ความร่วมมือนะครับ เพื่ออำนวยการจราจรสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมา และก็กราบขออภัยพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาด้วยนะครับ กับการไม่ได้รับความสะดวกเป็นที่พอสมควร เพราะว่าอาจจะต้องปิดการจราจร แล้วอาจจะมีเจ้าหน้าที่นะคอยโบกนะแนะนำทางว่าท่านจะไปทางไหนสะดวกกว่านะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ระหว่างรอการเปิดเวทีปราศัยนะคะ รวมถึงการปรากฏตัวของแกนนำหลักต่างๆนะคะ และเดี๋ยวเวลาถัดไปเราจะถ่ายทอดสดบรรยากาศต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะสำหรับตอนนี้ขอบคุณค่ะ